W230 สืบสานประเพณีอันภาคภูมิใจของซีรีส์ W มาด้วยสัมผัสแห่งสไตล์ที่ได้รับความนิยม มาตั้งแต่รุ่น W รุ่นดั้งเดิมของ W230 มีความงามอันเรียบง่ายเหนือกาลเวลาที่ผู้ชื่นชอบรถมอไซค์คลาสสิกเนี่ยจะต้องชื่นชอบอย่างแน่นอน หน้าจอแบบดั้งเดิมแบบคลาสสิกแยกจอแสดงผลแบบคลาสสิกหน้าจอ LCD แบบ multifunction ประกอบไปด้วยวัดความเร็ว วัดรอบเครื่องยนต์ มาตรวัดระยะทาง ทริป และนาฬิกา ไฟเตือนแบบต่างๆ มาพร้อมไฟเตือนหัวฉีด FI ไฟเตือนไฟเลี้ยว ไฟเตือนระดับน้ำมัน เมื่อน้ำมันลดเหลือประมาณ 3 ลิตรเนี่ยไฟจะแจ้งเตือนให้เราไปเติมน้ำมันนั่นเอง W230 เนี่ยใช้เครื่องยนต์ 4 จังหวะ ขนาด 233 cc ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 17.92 HP ที่รอบ 7,000 รอบต่อนาที แรงบิดเนี่ยจะอยู่ที่ 18.6 นิวตันเมตร ที่รอบ 5,800 รอบต่อนาที ระบบระบายความร้อนด้วยอากาศ SOHC 2 วาล์วแน่นอนครับว่าเครื่องยนต์มีพื้นฐานมาจาก KLX 230 แต่ปรับปรุงท่อไอเสียให้คล้ายกับ Meguro SG ปรับกำลังขับในช่วงรอบต้นถึงรอบกลางทำให้ขับขี่ได้สบาย อัตราเร่งดี นอกจากนั้นนะครับ ตัวรถยังติดตั้ง balancer เพื่อลดแรงสั่นสะเทือน เพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่ ระบบหัวฉีดเนี่ยทำงานได้แบบเสถียรภาพ แม่นยำทุกสภาพอากาศทำให้สตาร์ทง่าย การตอบสนองของเครื่องยนต์เนี่ยราบลื่น โช้คหน้ามาในแบบ telescopic ที่มีขนาดแกนโช้คอยู่ที่ 37 มิลลิเมตร โช้คหลังเนี่ยมาในแบบสปริงคู่ ล้อหน้าเป็นล้อซี่ลวดแบบ 18 นิ้ว มาพร้อมกับยางหน้าขนาด 90/90 เบรกหน้าแบบดิสเบรกที่มาพร้อมกับขนาดจานดิส 237 มิลลิเมตร ล้อหลังเป็นล้อแบบซี่ลวดเช่นกันครับ มีขนาดยางอยู่ที่ 110/90 ขอบ 17 นิ้ว เบรกหลังมาแบบดิสเบรกมาพร้อมกับขนาดจานเบรกอยู่ที่ 186 มิลลิเมตร ระบบเบรกหน้าและเบรกหลังเนี่ยยังมาพร้อมกับระบบ ABS อีกด้วยนะครับ มิติของตัวรถจะอยู่ที่ยาว 2,125 คูณกว้าง 800 คูณสูง 1,090 มิลลิเมตรฐานล้อหรือ wheelbase เนี่ยจะมีความยาวอยู่ที่ 1,415 มิลลิเมตร ความสูงจากเบาะถึงพื้นเนี่ยจะอยู่ที่ 745 มิลลิเมตร ถังน้ำมันมีขนาด 12 ลิตร น้ำหนักตัวรถเบามากๆ อยู่ที่ 143 กิโลกรัม เรามาดู feeling ด้านการขับขี่กันบ้างครับ ท่านั่งต้องบอกว่าท่านั่งเนี่ยเป็นท่านั่งที่สบาย น้ำหนักที่เบาของตัวรถทำให้เราพลิกซ้ายพลิกขวาได้ง่ายมากๆเลย แฮนด์เป็นแฮนด์แบบ handlebar ทำให้เราควบคุมได้ง่าย ต้องบอกว่าอัตราเร่งของเครื่องยนต์มีพื้นฐานมาจาก KLX 230 ทำให้มีอัตราเร่งที่สนุกเร่งได้ดั่งใจ ในรอบปลายๆอาจจะไม่ไหลมาก แต่ด้วยความคลาสสิกต้องบอกว่าแค่นี้เหลือเฟือมากๆเลยครับ ในส่วนของช่วงล่างต้องบอกว่าช่วงล่างของตัวรถเนี่ยซับแรงกระแทกได้ดีมากๆเลยทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยไม่รู้สึกสะเทือนมากนักเวลาตกหลุมนะครับก็คือแบบจะรู้สึกแบบนิ่มๆเลยครับทำให้เรารู้สึกได้ว่าช่วงล่างของตัวรถเนี่ยซับแรงกระแทกได้ดีมากๆต้องบอกว่าระบบเบรกเนี่ยออกแบบมาให้เอาอยู่แบบสบายๆเลยด้วยน้ำหนักรถที่เบาและเบรกที่ดีบวกกับระบบ ABS เข้าไปนะครับทำให้เราสามารถเบรกรถได้อย่างมั่นใจได้เลยครับ สรุปแล้ว Kawasaki W230 เป็นรถคลาสสิกที่ต้องบอกว่าตัวรถเนี่ยอัตราเร่งดีขี่สนุกเลี้ยวง่าย ตัวรถเบาทำให้เราควบคุมรถได้ง่ายครับ สายคลาสสิกหากเอาไปต่อยอดต้องบอกว่าไปได้หลากหลายแนวเป็นอย่างมาก ข้อสังเกตของตัวรถเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับว่าที่รถ CC สูงๆเนี่ย1สูบมักจะมีอาการสั่นขึ้นมือเล็กน้อยครับแต่คันนี้ W230 ต้องบอกว่าแทบมีน้อยมากๆเลยทีเดียวครับเรื่องอาการสั่นขึ้นมือ ในส่วนของราคามีราคาอยู่ที่ 149,900 บาท หากใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูที่ศูนย์ Kawasaki ใกล้บ้านได้เลยครับผม แล้วกลับมาพบกับการรีวิวแบบจัดหนักจัดเต็มได้ที่รายการ Mocyc TV รายการดีๆที่ไม่ได้มีแค่เรื่องมอไซค์